สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ขนาด 1000 วัตต์ตัวสีเงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีฟ้าลงใกล้ๆบ้านทำให้เครื่องเปิดไม่ติด ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมลองวัดขั้ว input ดูแล้วไม่ช็อต ขั้ว input ไม่ช็อตเนี่ยก็แสดงว่า converter ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ติด เดี๋ยวลองแกะดูข้างในกันก่อนนะครับว่ามีความเสียหายให้เห็นหรือเปล่าเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าน่าจะลองแกะมาแล้วแหละเพราะว่าไฟ2ดวงนี้หดหายเข้าไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวลองแกะดูกันทางฝั่ง AC ฟิวไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวลองจ่ายไฟ AC เข้าดูหน่อยนึงว่ามันช็อตหรือเปล่าจ่ายไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ หลอดไฟ LED สีน้ำเงินติดสว่าง ก็แสดงว่าทางฝั่ง AC ไม่ช็อตเดี๋ยวลองจ่ายไฟ DC เข้าดูสักหน่อยหนึ่งนะครับจ่ายไฟ DC 42 โวลต์เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรช็อตนะครับ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดู เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวเครื่องไม่ติด ไฟสีเขียวสีแดงไม่ติดนะครับ ไม่มีการกินกระแสใดๆเดี๋ยวลองเบื้องต้นผมจะลองวัดไฟเลี้ยงในชุดไฟเลี้ยงดูก่อนว่ามีไฟเลี้ยงมาหรือเปล่า เพราะว่าเปิดสวิตช์แล้วไม่ติดเลยนะฮะเงียบ แสดงว่าไฟมันอาจจะไม่มานะครับ ก็จากการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ พบว่า ไฟเลี้ยง 24 โวลต์ไม่ออก ไม่มีไฟเลี้ยง 24 โวลต์ออกมานะครับ ก็ไม่มั่นใจนะฮะว่า ชุดไฟเลี้ยง ทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงจะเสียหรือเปล่า แต่จากการตรวจ เช็คเบื้องต้นเนี่ยไฟเลี้ยงไม่มีมา ตัวเครื่องก็เลยเปิดไม่ติด เดี๋ยวต้อง ถอดตัวบอร์ดออกมา ตรวจเช็คดูนะครับว่า มันมีปัญหาในส่วนไหน ตรวจเช็คในส่วนของภาคจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ก็พบว่า ซีเนอร์ไดโอดคุมแรงดัน 24 โวลต์ช็อต ตัวนี้นะครับถอดออกไปแล้ว อุปกรณ์ตัวอื่นก็เท่าที่ตรวจเช็คก็ปกติดีนะครับทรานซิสเตอร์ regulate ก็ไม่เสีย คิดว่าน่าจะเสียหายแค่ซีเนอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ใส่ตัวใหม่ดู นะครับ แล้วลองมาทดสอบ จ่ายไฟเข้ากันดูอีกทีหนึ่งว่า เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดแล้ว ตัวเครื่องจะเปิดติดหรือเปล่า ไฟเลี้ยงจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็ใส่ซีเนอร์ไดโอดตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทดลองจ่ายไฟเข้าลองเปิดเครื่อง แล้วก็ ลองวัดแรงดันไฟเลี้ยงดูอีกทีหนึ่งว่าปกติหรือยังนะครับ จ่ายไฟ 42 โวลต์ เปิดสวิตช์ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองวัดไฟเลี้ยงดูว่าไฟเลี้ยงปกติหรือเปล่า ก็ วัดที่ขาหนึ่งของ IC 78M12 นะครับ จะต้องมีไฟเลี้ยงประมาณ 24 โวลต์ นะครับขาหนึ่ง ไฟเลี้ยง 24.18 ปกติ วัดที่ขา 3 จะต้องมีไฟ 12 โวลต์ นะครับขา 3 11.9 ไฟเลี้ยงปกติแล้วนะฮะ แล้วก็มาวัดที่ IC 78M05 ที่ขา 3 จะต้องมีไฟ 5 โวลต์นะครับ โอเค ตอนนี้ชุดไฟเลี้ยงปกติ นะครับชุดไฟเลี้ยงปกติแล้วมีไฟเข้าแล้วตัวเครื่องเปิดติดแล้ว นะครับก็มาทดสอบรันเบื้องต้นกันดู สามารถรันได้หรือเปล่า on breaker ไฟ AC นะครับ on switch ดู โอเคตัวเครื่องรันได้นะครับ ทีนี้เราดูกำลังการผลิตว่าปกติหรือเปล่านะครับ ก็กำลังการผลิตเนี่ยจะต้องอยู่ราวๆ100 วัตต์นะครับผม limit กระแสไว้3 แอมป์เนี่ยต้องได้100 วัตต์104 วัตต์นะครับ105 107 วัตต์สูงสุด นะครับก็แสดงว่าตัวกริดไทยเนี่ยผลิตไฟได้ปกติ โอเคนะครับ ก็สามารถรันได้แล้วเดี๋ยวประกอบคืนนะฮะ กริดไทยตัวนี้ ลูกค้าแจ้งว่าฟ้าลง นะครับฟ้าลงใกล้ๆบ้านทำให้ตัวเครื่องเปิดไม่ติด ก็ตรวจเช็คพบ Zener diode ช็อตเสียหายนะครับ Zener diode ในชุดของไฟเลี้ยง 24 โวลต์ ทำให้ไฟเลี้ยง 24 โวลต์ไม่ออก นะครับเปลี่ยน Zener diode ไฟเลี้ยงมาแล้วตัวเครื่อง ทดสอบรันได้ปกติ นะครับก็เดี๋ยวผมจะเช็ค รายละเอียดต่างให้ด้วยนะฮะตัวเครื่องฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ พวกน็อตยึด converter เนี่ย ถ้า มาจากโรงงานเนี่ยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เดี๋ยวผมขันย้ำให้ทุกตัว นะครับแล้วก็ทำความสะอาดประกอบ แล้วเดี๋ยวทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบรันที่ กำลังวัตต์สูงๆดู ผมจะ limit กระแสสูงสุดที่ power supply จ่ายได้นะครับคือ 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์ ถ้ากริดไทผลิตไฟได้ปกตินะครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้ที่กระแส 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ จะต้องไม่ต่ำกว่า 590 วัตต์ถ้าต่ำกว่า 590 ก็แสดงว่าไม่ปกติ นะครับแต่ว่าถ้าเกิน 590 ขึ้นไปก็ปกตินะครับลองดูเลย รันแล้วนะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์กัน จะต้องเกิน 590 วัตต์นะครับถึงจะปกติ 608 วัตต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 608 วัตต์นะฮะ เท่าที่เห็น 619 วัตต์ 618 619 วัตต์ โอเค ตัวกริดไทผลิตไฟได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงมา กระแสสูง power supply ผมมันจะพังนะฮะทดสอบได้ชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวได้อยู่ ถ้า test นานๆ เดี๋ยวมันจะพังซะนะฮะก็ run ปกติ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวพัดลมระบายความร้อนว่าทำงานหรือเปล่า ตัวพัดลมระบายความร้อนก็ทำงานนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะฮะตัวพัดลมทำงานแล้วมีเสียงดังหน่อยหนึ่งแต่เดี๋ยวสักพักคงจะเงียบนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยดีแล้วพัดลมโอเค ระบบก็ยังทำงานปกตินะครับ ผลิตไฟปกติ พัดลมก็ทำงานทั้งสองตัว แต่มีเสียงดังหน่อย ตอนเริ่มต้นนะมีเสียงดังนิดนึงแต่ว่าไปสักพักเดี๋ยวน่าจะเงียบอยู่ก็โอเคนะครับกริดไทตัวนี้ ลูกค้าแจ้งว่าฟ้าลงใกล้ๆบ้าน มีอาการเปิดไม่ติดตรวจเช็คพบว่าในส่วนของภาคไฟเลี้ยงชุด 24 โวลต์เสียหายนะครับ มี Zener ไดโอดช็อตก็จากการเปลี่ยน Zener ไดโอดก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับ